นะโมเมพุทธเตชะสารตนะตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิทเทวานารายปรเมสุราสิทธิพระมาจอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาภูตุงคังคาจะสพระมชัยยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธินาทินาทิชยชยคคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนเมรุราชคนนรชีชยชยคัมภีระสมพีนาเคนตนาคีปีสัจพุทธกาลีชยชยทุนนิมิตโรคีชยชยสิงคีสุธาทานโมคชาชยชยวรุณโมคาสาตราชยชยจัมปาทินาคโกลคันทุกชยชยกัจจคนนตุรงสุการปุชงสีหาปิยกติปาชยชยวรุณโมคายาตราจิตตชิตเสนารีปุณณสุทินรติชยชยสุขาสุขาชีวิชยชยธรณีตเรสทาสุชัยยาชยชยธรณีสันตินสทาชยชยมังกราชรัญญาปวัคเคชยชยวรุณยาเคชยชยรกเสสุรโพจเตชาชยชยพระเมตกนาชยชยราชาธิราสาชัยชยชยปัทวิงสาพังชยชยอรหันตาปเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพระมาสุราโคชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปักโคจันทิมารวิอินโทจะเวนเตยโยจะกุเวโรวรุโนปิจาอคิวายโยจะปาชนโหกุมารโรทัตตรทโกอัทธาร สมหาเทวาสิทธิตาปัสสะทโยอิสิโนสาวกาสาภชัยยราโมภวันตุเตชยธรรมโมจะสังโฆจะทัสปาโลจะชัยยกังเอเตนะชัยยเตเชนะชัยยโสทิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาพระมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจ